สวัสดีครับ สวัสดี หลังวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยครับ หลังวันสงกรานต์นี่ก็ มาหาอยู่ หากินแบบ บ้านๆเหมือนเดิมครับ มาใส่มองดักตะข่ายเนาะ หมายเก่าเนี่ยแหละครับ ตรงนี้ก็จุดหญ้ากันแล้วเนี่ย เริ่มฟังนะ จุด หญ้ามันรกมากก็เลยเขาจุดเนาะ ตะข่ายเราก็ ตะข่าย เก้าเซนเหมือนเดิมครับ ตะข่ายเราเอาตะกั่ว ออกหมดแล้วเอาตะกั่ววิ่งออกหมด เราก็จะ กลายเป็น ตะข่ายปลิวกันแล้ว ว่ามันจะติดไหมคลื่นลมขนาดนี้เนี่ย โอ้โห คลื่นเหมือนน้ำทะเลเลย พาหลานวายุมาด้วยพาน้องมาด้วยในหลานวายุวะสวัสดีครับดิ
เดี๋ยวค่อยกลับไปไง ต้องมองกล้องก่อน มองกล้องก่อนดิ
อืม ลมเสียร้อนอากาศร้อน <coughs> เนี่ยตะข่ายเรา ตะข่ายเก่าแต่เราเอาชายตะกั่วออก อย่าให้มันเกาะไม้ข้างล่างเนาะ ก็เลยเราถอดออกเนาะ เดี๋ยวจะดักกันเลยครับตอนดักก็ เดี๋ยวจะดักไปนี่ถึงนู่น ริมนี้แหละครับ ข้างๆไม้นี่แหละไปนู่น มันจะติดไหมคลื่นลมขนาดนี้ โอ้โห เขาจุดเศษหญ้าแถวนี้ มันไม่ไหม้ไปทางนู้นเนาะ ไหม้ไปถึงนู้น เดี๋ยวจะดักก่อนครับเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน เราดักนู่น ดักเสร็จแล้ว ติดตามพรุ่งนี้เช้าเลยครับเดี๋ยว แวะไปหา มองเห็นอะไรดำๆอยู่ต้นไม้แล้วก็เลยแวะไปดูเนาะ รังหนูมันก็ไม่ดิ อาจจะเป็นรังผึ้ง นี่แหละ ไฟมันลวกแล้วมั้งเห็นดำๆอยู่นู่นอยู่ไกลๆนู่นนะครับ เราดักตะข่ายเห็น ว่าอะไรดำๆอยู่ มันจะเป็นรังผึ้งไหม รังมิ่ม ผึ้งมิ่มครับ เราดักตะข่ายไปถึงจุดนี้แล้วก็มองไปนู่นมองเห็นดำๆอยู่ตรงนั้นแหละครับ ดูแล้วไม่ใช่รังมิ่มครับ มันเป็นรัง หนู มันเป็นรังหนูในป่าเนี่ย แต่มาดูบ่อฝั่งนี้ด้วยครับ มันมีช่องรอยต่ออยู่ตรงนั้น เข้ามาบ่อนี้ครับ แต่เราไม่เคยมาดักบ่อนี้ ฝั่งนี้ อาจจะมีปลาเยอะแล้วมั้งนี่ ฝั่งนี้ น้ำมันลบแห้งมากเลย <coughs> ปลาขึ้น อันนี้ก็ลอกทีหลัง อันนี้ลอกก่อน ไฟไหม้ถึงจุดนี้เลยเนี่ย โล่งเลย เนี่ย ปลาเยอะ มีรอยเขาดักเหมือนกันแหละ แต่เราไม่เคยมาดักฝั่งนี้เนาะ เนี่ยคดเคี้ยวไปเนี่ย ไปเนี่ย แต่เราดักมาจุดนี้ ถึงจุดนี้ พรุ่งนี้เช้าก็จะมากู้ตะข่ายครับ ไปติดตามครับ บรรยากาศ มืดครึ้มเลย เดี๋ยวจะไปหางมหอย ที่บ่อนู้นครับ บ่อฝั่งนู้น บ่อ <coughs> ที่เราเคยดักกุ้งเนาะ เออ เอานี้เนี่ย
ฮะ
งมหอยได้ขนาดนี้นี่
ไม่หอยไม่ขนาดนี้
ลูกใหญ่ๆ ไม่มีเยอะ นี่ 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 ลูกใหญ่ๆเลย มันอยู่ในไม้ จับเอาตามไม้ เนี่ย
ว้าว
ใหญ่ๆโตๆ ได้แค่นี้แกงหนึ่งพอ แกงขี้เหล็ก
ฮะ
นี่ในบ่อที่เราดักกุ้ง น้ำเข้ามาใหม่ ปกติมันลดมาถึงนู่นแล้ว มากลับบ้านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ก็ มากู้ตะข่ายครับ กู้ตะข่ายยามมองเนาะ ที่เราดักไว้เมื่อวาน ตะข่ายก็ตะข่ายปลิวครับ ตะข่ายที่เราเอาใช้ตะกั่วออกแล้วก็มาดักดูเนาะ นอนจะมานไหม มีคลื่นลมขนาดนี้เนาะนู่นเดี๋ยวก็เวลาลงไปยามก็ลงไปกู้ก็ เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ขาตั้งกล้องไม่มีแล้ว หักหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้อะไรตั้งกล้อง เดี๋ยวเราจะกู้เสร็จ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกครับว่าจะมีปลาติดไหม ไป เนี่ย บรรยากาศตอนเช้าเนาะ ดวงอาทิตย์เริ่มเปิดแล้ว โอ้โห อาทิตย์สีแดง บรรยากาศริมบ่อ เดี๋ยวกู้ตะข่ายก่อนเนาะครับ กู้เสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ก็ถือว่าหมานว่าเด็ดอยู่เนาะ มันเด็ดอยู่ มันมาสี่ตัวเนาะ นี่มันมาสี่ตัว เดี๋ยวจะ ปลดให้ดูกันที่บ้านครับเดี๋ยวจะเทให้ดูดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว สูงแล้ว ช่วงเช้าลม ช่วง เที่ยง ตอนกลางวันก็ อากาศร้อนช่วงนี้ครับ เห็นเลยครับ ครับสวัสดีครับถึงบ้านแล้วครับ นี่ ประมาณนี้แหละครับนี่ ตัว นี่ นี่ไซส์ใหญ่ครับ นี่นี่ครับ เดี๋ยวจะปลดครับ ปลดเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ก็พอได้อยู่เนาะมันสี่ตัวครับ อันนี้ไซส์ ห้าขีดครับนี่โอ้ ไซส์หกขีดนะนี่ นี่ประมาณนี้เลย นี่ไซส์ใหญ่เลยครับ อันนี้ไซส์สี่ขีด ไซส์สี่ขีด ประมาณกิโลกว่าเนาะ สามสี่ตัวครับ อันนี้หอยที่เรางมเมื่อวานเนาะ พอได้อยู่เนาะ นี่ลูกใหญ่ๆด้วย ขายเราก็เอา ตะกั่วออกหมดแล้วก็ ก็พอได้อยู่ครับก็ยังงานอยู่เนาะ สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม เดี๋ยวจะทำเมนูอะไรต้องติดตามครับ ครับ หลังจากที่เรา ปลดปลาเสร็จแล้วนะครับน้องเขาเอามาแกงเนาะ แกงปลานิล ใส่ยอดมะขามอ่อนครับ นี่สองตัว สองตัวสามตัวแล้วมั้งเนี่ย เห็นไหมสามหัว แกงครั้งเดียว ก็กิน เช้าเที่ยง ก็สองเวลาก็พอดีครับ แซ่บๆครับ เอฟ ซี ทุกคน